สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ มนุษย์แม่อยากทานสปาเกตตี้นะคะ แม่ต้มเส้นเองค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงไม่ให้เส้นติดกันนะคะ ส่วนซอสนะคะซื้อมาเองค่ะ คุณพ่อซื้อให้นะคะ ก็แค่เอาน้ำซอสนะคะไปตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่ต้มสุกแล้วมาผสมรวมกันนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ
เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เส้นพาสต้าลงไปนะคะ อืม ปิดไฟค่ะ อันนี้ทานคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีเขาใส่ไวน์ขาวด้วยก็เลยให้วิลเลียมไม่ได้นะคะ ก็จะแยกเส้นพาสต้าไว้ต่างหาก อันนี้แม่หิวค่ะ แม่ก็เลยแบบว่า ใส่เส้นเยอะมากเลย ปกติแม่จะใส่แบบว่า เส้นนิดเดียวนะคะ นี่เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว วิลเลียม วิลเลียมทานสปาเกตตี้กับมัมมี่ไหม นี่นะคะ อันนี้ซอสนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ อืม yum yum อันนี้คือแม่ทานคนเดียวนะคะ แม่ใส่เส้นเยอะมากเลย อ่า what William doing วิลเลียม วิลเลียม get more get more ลูกแบบว่า ถ้าเกิดช่วงทำกับข้าวนะ ลูกจะแบบเกาะแข้งเกาะขามากเลย ตอนนี้ยังแบบว่ายังดียังแบบว่าให้ลง ไม่ให้อุ้มแล้ว ต้องเอาของกินมาล่อน้องคงหิว นี่นะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ แม่ก็เสร็จแล้ว อันนี้เป็นพาสสปาเกตตี้ของแม่นะคะแม่หิวมาก แม่ก็ใส่เยอะเลยค่ะ ปกติแม่จะไม่ค่อยแบบว่าใส่เยอะ จะชอบเน้นเครื่อง แต่วันนี้เน้นเส้นอยากกินเส้นเยอะๆ นอกจากอชอบขนมจีนแล้วยังชอบสปาเกตตี้ด้วยค่ะ ลูกชายก็ทานเส้นเปล่าค่ะ แล้วก็ผลไม้แล้วก็เพสทรีนะคะ นี่ของแม่เอง อร่อยนะคะ ชิมแล้ว